จะเป็นหมาวัดหรือจะเป็นหมูวัดนะขอบใจมากนะโยมนะที่หลายๆคนเวลาพอมีคนเดือดร้อนมาหาเรานะหลายคนไม่เคยสนใจที่จะถามเลยว่า คุณเจ็บจากอะไรมา คุณเจ็บจากใครมา ขอแค่ฉันมีหน้าที่ในการรักษาคุณก็พอ ขอบใจมากโยมสำหรับความมีน้ำใจสำหรับความมีเมตตาของแต่ละคนเนี่ยหมูวัดหมาวัดเนี่ยแต่ละตัวที่คนก็เอามาปล่อยกันเนี่ยนะก็คือไม่มีข้อแม้นะคุณจะเจ็บจากอะไรมาก็ขอแค่ช่วยกันรักษากันไปเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเจ็บก็เจ็บจากต้นเหตุแห่งทุกข์นี่แหละ ตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานะก็เพียงแต่เราไม่ไปเพิ่มตัณหาสามให้เขา แล้วก็บอกให้เขาลดตัณหาสามของเขา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ของเขา เท่านั้น ขอบใจมากนะโยมทั่วโลกที่นะทุกๆท่านไม่สนใจว่าคุณจะเจ็บจากอะไรมา ขอเพียงแค่ว่าช่วยรักษาคุณให้หายเจ็บเท่านั้นก็พอ เจริญพรทุกๆความเมตตาในโลกนี้ สาธุ